เห็นหน้าคุณครูไหมลูก เห็นไหมคะ ใครตอบคุณครูหน่อยลูก
เห็นค่ะ
โอเคนะ
เห็นค่ะ
นะคะมาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้ 10:11แล้วนะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของ
ตอบยัง
วันนี้ไม่มีหนังสือนะคะ ไม่มีหนังสือไม่มีสมุดนะคะ แค่ตั้งใจฟังก็พอ
โอเคครับ
นะคะรบกวนนักเรียนปิดไมค์ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาแล้ว เสียงดังนะคะ แล้วก็ไม่ได้ปิดไมค์นะคะ เพื่อนๆฟังไม่รู้เรื่องนะคะฟังคุณครูไม่ได้ยินนะคะ ตอนนี้ก็เข้ามากันเรื่อยๆเลย เนื้อหาวันนี้นะคะจะเป็นเนื้อหาของ วัตถุในระบบสุริยะนะคะ ซึ่งเราก็เรียนไปแล้วในเรื่องขององค์ประกอบหลักๆของระบบสุริยะนะคะ ว่ามันมี ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เป็นจุดศูนย์กลางนะคะ แล้วก็มีดาวเคราะห์อีก8ดวงนะคะ เราก็เรียนไปแล้วดาวเคราะห์แต่ละดวงเนี่ยมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ เริ่มตั้งแต่ดาวที่ใกล้ที่สุด ดาวพุธนะคะ ดาวศุกร์โลก ดาวอังคารนะคะ ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูนนะคะ เมื่อวานเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้เราก็จะมาดูองค์ประกอบอื่นๆในระบบสุริยะนะคะ ที่ ไม่ใช่พวกดาวเคราะห์นะคะ ก็คือเขาเรียกว่าวัตถุในระบบสุริยะนะคะ ไปเลยเนาะโอเคนะคะ วันนี้ตั้งใจเรียนนะลูกนะ ไม่ต้องจดไม่ต้องอะไรนะคะ ฟังอย่างเดียวนะคะ นะคะ วัตถุในระบบสุริยะนะคะ เราไปดูอันแรกกันเลยนะคะ อันนี้ที่เป็นแถบนะคะ เป็นแถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อยก็คือแถบที่มันคอยกั้นระหว่างดาวเคราะห์ชั้นนอกกับดาวเคราะห์ชั้นอะไรคะ
ไหน
ชั้นในค่ะ
เป็นแถบที่คอยกั้นระหว่างดาวเคราะห์ชั้นนอก
เรียกดูค่ะ
กับดาวเคราะห์ชั้นใน นักเรียนคะ
มึงกูปิดไก่ทอดรอเลย
นักเรียนคะรบกวนปิดไมค์ด้วยค่ะ
ค่ะ
นักเรียนคะ คุณครูหนูบอกแล้วนะคะ ใครที่เปิดไมค์คุยกันไม่รู้เรื่องนะคะ คุณครูหนูหักคะแนนจิตพิสัยนะคะวันนี้
คุณครูคะขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำ
ครับ ไปเข้าเลยครับ ไม่ต้องเปิดไมค์ครับ วันนี้นะคะ ใครที่ เปิดไมค์คุยกันนะคะ หรือว่าแชทเล่นวันนี้ครูหนูจะหักคะแนนจิตพิสัยนะคะ เพราะว่าวันนี้เริ่มบันทึกวิดีโอแล้ว แล้วก็มันเป็นเรื่องใหม่ที่เพื่อนๆเนี่ยนะคะ จะต้องรู้นักเรียนก็ต้องรู้ด้วย นะคะ ต้องตั้งใจฟังนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรามาเริ่มกันที่ แถบนี้เลย แถบดาวเคราะห์น้อยใช่ไหมคะ แถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ย เป็นแถบที่กั้นระหว่างดาวเคราะห์ชั้นนอกกับดาวเคราะห์ชั้น อะไรลูก ดาวเคราะห์ชั้นนอกกับดาวเคราะห์อะไรคะลูก
ใช่ครับ ชั้นใน
ชั้นใน
ค่ะ
ดาวเคราะห์ชั้นนอกกับดาวเคราะห์ชั้นในนะคะ ซึ่งแถบดาวเคราะห์เนี่ยน้อยเนี่ยจะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อยคืออะไรนะคะ ดาวเคราะห์น้อยนะคะก็คือวัตถุที่มีขนาดเล็กในระบบสุริยะนะคะ ซึ่งมันเป็นวัตถุที่ไม่สามารถประกอบเป็นดาวได้นะคะ เป็นวัตถุที่ประกอบด้วยหินนะคะ แล้วก็โลหะที่มันไม่ระเหยนะคะ เป็นเศษเล็กๆน้อยๆนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อยนะคะเนี่ยกินพื้นที่วงโคจรที่อยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัส ประมาณ 2.3 ถึง 3.3 หน่วยดาราศาสตร์จากดวงอาทิตย์นะคะ เชื่อกันว่าน่าจะเป็นพวกเศษชิ้นส่วนจากการก่อตัวของระบบสุริยะในช่วงแรกที่มันก่อตัวไม่สำเร็จเนี่ย เนื่องจากแรงโน้มถ่วงรบกวนจากดาวพฤหัสนะคะทำให้พวกดาวเคราะห์น้อยเนี่ยมันกลายเป็นเศษหิน เศษหิน เศษ โลหะต่างๆนะคะ มันไม่สามารถประกอบกันเป็นดาวได้นะคะ มันก็เลยลอยอยู่ระหว่าง ดาวพฤหัสกับดาวอังคารนะคะ เราก็เรียกว่าแถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ ก็จะมีแบบนี้นะคะ รูปร่างลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะอยู่ระหว่างดาวอังคารกับดาวพฤหัสนะคะ กั้นระหว่างดาวเคราะห์ชั้นนอกกับดาวเคราะห์ชั้นใน นะคะ อันนี้คือแถบดาวเคราะห์น้อยนั่นเอง นะคะนอกจากนั้นนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ ก็ ยังมีนะคะ ดาวเคราะห์น้อยนะคะ ลักษณะต่างๆนะคะ ดาวเคราะห์น้อยก็คือดาวที่มัน ไม่สามารถรวมตัวกันให้มันเป็นกลมโตได้นะคะ ให้มันเป็นดาวเคราะห์ดวงใหญ่ได้นะคะ ดาวเคราะห์น้อยเนี่ยก็จะมีขนาดที่ต่างกันออกไปลูก ตั้งแต่นะคะ หลายร้อยกิโลเมตรนะคะ ไปจนถึงพวกเศษเล็กๆที่เป็นหินนะคะ หรือแบบเป็นเหมือนฝุ่นนะคะ ดาวเคราะห์น้อยทั้งหมดนะคะ นอกเหนือจากดาวเคราะห์น้อยขนาดใหญ่ที่สุดก็คือ ดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดคือดาวซีริสนะคะ จะเป็นวัตถุนะคะ ขนาดเล็กในระบบสุริยะนะคะ แต่ดาวเคราะห์น้อยบางดวงนะคะ เช่นเวสตานะคะไฮเจียนะคะ อาจเป็นดาวเคราะห์แคระได้นะคะ ถ้ามีหลักฐานว่ามันมีความสมดุล
เป็นบุตร
นะคะนี่ก็คือตัวอย่างของ
ดินโดที่ดง
น้อยนะคะ อันนี้คือดาวซีเรียสนะคะ ทางซ้ายมือเป็นดาวซีเรียสนะคะ เป็นดาวเคราะห์น้อยที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะคะ อันนี้ก็เป็นดาวเคราะห์น้อยที่ เอามาให้ดูนะคะ ดาวพลูโตนะคะ ดาวพลูโตก็จัดเป็นดาวเคราะห์น้อยนะคะ ดาวซีริสนะคะ ต่างๆนะคะ อันนี้ก็ให้นักเรียนดูแค่นี้พอนะคะ เราไม่ต้องไปเจาะลึกนะคะ เรารู้แค่ว่ามันเป็นดาวเคราะห์น้อยก็พอนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ แถบดาวเคราะห์น้อยนะคะ ก็คือเทหวัตถุที่เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางขนาดใหญ่ๆกว่า 1 กิโลเมตรนะคะ เป็นจำนวนหลายหมื่นดวงเลยนะคะ ที่มันเป็นแถบของมันเนี่ยมีหลายหมื่นดวงในนั้นเลย หรืออาจจะถึงล้านดวงด้วยซ้ำนะคะ ถึงกระนั้นนะคะ มวลรวมของแถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยก็ยังมี ประมาณ1 ใน 1,000ของมวลโลกเท่านั้นนะคะ แถบหลักมีประชากรอยู่อย่างค่อนข้างบางเบานะคะ ยานอวกาศหลายลำเนี่ย ได้เดินทางผ่านแถบนี้ไปได้ โดยไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่เศษหินเศษอะไรเล็กๆน้อยๆนะคะ แล้วมันก็ไม่ได้เรียงตัวชิดกันนะคะ เพราะฉะนั้นยานอวกาศหลายลำที่ผ่านแถบนี้ไปได้นะคะ ก็ผ่านได้แบบฉลุยเลยนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเลยนะคะ ดาวเคราะห์น้อยที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางระหว่าง 10 ถึง 10 เมตรนะคะ จะเรียกว่าสะเก็ดดาวนะคะ ถ้ามันไม่ใหญ่นะคะ เราจะเรียกว่าสะเก็ดดาว พวกสะเก็ดดาวต่างๆนะคะ สะเก็ดดาวนะคะ อันนี้คือสะเก็ดดาวรูปร่างหน้าตาที่คุณครูหามาให้ดู อันนี้สะเก็ดดาวที่มันหล่นมาที่โลกของเรานะคะ สะเก็ดดาวนะคะสะเก็ดดาวนะคะ ก็คือเศษวัตถุ ที่เป็นขนาดเล็กๆในระบบสุริยะนะคะ มีตั้งแต่ก้อนหินเลยลูก มีตั้งแต่ที่มันเป็นแบบก้อนเล็กๆนะคะ จนไปถึงขนาดใหญ่นะคะ หรือว่าเป็นผงหรือว่าเป็นฝุ่นก็มีนะคะ สะเก็ดดาวนะคะ เคลื่อนที่เข้าสู่บรรยากาศของโลกได้นะคะ หรือเคลื่อนที่เข้าสู่ดาวเคราะห์อื่นๆได้นะคะ ก็จะทำให้เกิดความร้อนและแสงสว่างนะคะ เราก็จะมองเห็นเป็นดาวตก คนทั่วไปจะเข้าใจว่าแสงสว่างนี้เกิดจากความเสียดทานระหว่างสะเก็ดดาวกับบรรยากาศ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะคะ กระบวนการหลักของการเกิดดาวตกก็คือการแตกตัวของไอออนนะคะ ของอนุภาคในบรรยากาศ ซึ่งสะเก็ดดาวเนี่ยก็สามารถหล่นลงมายัง พื้นที่โลกได้นะคะ ก็มันก็จะไปกลายเป็นแค่หินก้อนหินเล็กๆนะคะ ที่ รูปร่างมันขรุขระแบบนี้นะคะ แต่ว่าไม่เป็นอันตรายนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ลูกใหญ่ขนาดนั้นนะคะ เป็นก้อนหินเล็กๆ บางทีเนี่ยเท่านิ้วก้อยปลายนิ้วก้อยก็มีนะคะ หรือเป็นแบบเล็กๆเหมือนแบบ ก้อนหินก้อนกรวดก็มีนะคะ อันนี้คือสะเก็ดดาวนั่นเอง นะคะ ต่อไปค่ะสะเก็ดดาวนะคะ หากมีขนาดใหญ่มากนะคะ เราจะเรียกว่าอุกกาบาต นะคะ ถ้าสะเก็ดดาวที่มันใหญ่มากๆนะคะ ว่าเราจะเรียกว่าอุกกาบาตนะคะ เป็นวัตถุที่ตกถึงพื้นนะคะ เรียกว่าอุกกาบาตนะคะสะเก็ดดาวที่ลุกไหม้นะคะ จนหมดในชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ย เราจะเรียกว่าดาวตก หรือผีพุ่งใต้นะคะ ที่นักเรียนเคยเห็นที่ นักดาราศาสตร์ออกมาว่าวันนี้จะมีดาวตกนะคะ มีผีพุ่งใต้ ก็เกิดจากสะเก็ดดาวที่มันลุกไหม้นะคะ ก่อนที่มันจะมาถึงโลกของเรานะคะ มันจะเป็นแสง นะคะ แสงที่แบบสีส้มๆนะคะ มันจะเกิดแบบ เขาก็เลยเรียกว่าผีพุ่งใต้ คนสมัยก่อนเรียกผีพุ่งใต้นะคะ หรือว่าดาวตกอันเดียวกันเลยนะคะ ดาวตกกับผีพุ่งใต้เนี่ยอันเดียวกันนะคะ ดาวตกนะคะที่สว่างมากๆนะคะ ก็คือสว่างกว่าดาวศุกร์เลยนะคะ หรือเราจะเรียกว่าลูกไฟก็ได้นะคะสะเก็ดดาวจำนวนมากเลยนะคะ ส่วนหนึ่ง ก็จะอยู่ในฝนดาวตกนะคะ ถ้าดาวตกมีจำนวนมากๆนะคะ ถ้ามันกำลังจะพุ่งมาโลกเนี่ย ถ้ามันมีจำนวนมากๆนะคะ หรือว่าเราเห็นอยู่บนท้องฟ้ามากๆเนี่ย เราจะเรียกว่าฝนดาวตกนะคะ บางชิ้นเนี่ยก็จะเล็กมากๆนะคะ แต่พอมาตกถึงพื้นโลกเนี่ย อาจจะเหลือแบบเล็กกว่านั้นไปอีกนะคะ เพราะว่าโลกเราเนี่ยมีชั้นบรรยากาศนะคะ ชั้นบรรยากาศนั้นก็จะ ปกป้องนะคะ แล้วก็ทำลายไอ้พวกดาวตกเนี่ยนะให้มันเหลือเป็นชิ้นเล็กๆได้นะคะ หรือเราจะเรียกว่าเศษอุกกาบาตก็ได้นะคะ ฝนดาวตกผีพุ่งใต้นะคะ อันเดียวกันนะคะ เศษอุกกาบาตนะคะ นักเรียนยังเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนนี้50คนแล้วเนาะ ฝนดาวตกหรือผีพุ่งใต้นะคะ อันนี้ก็คือ ใช้เรียกชื่อเดียวกันได้ทั้งสองอันเลย ได้ทั้งผีพุ่งใต้ก็ได้นะคะ ฝนดาวตกก็ได้ นะคะ ก็คือปรากฏการณ์ของเทหวัตถุนอกบรรยากาศของโลก ที่มันพุ่งเข้ามาสู่พื้นผิวของโลกนะคะ ด้วยแรงดึงดูดของโลกนะคะ ผ่านชั้นบรรยากาศที่หนาขึ้นไปประมาณ100กิโลเมตรนะคะ จึงเกิดการเสียดสีจนลุกเป็นไฟสว่างวาบอยู่บนท้องฟ้า เราจะเรียกว่าดาวตกนะคะ หรือผีพุ่งใต้ ดาวตกนี้นะคะ ก็จะวิ่งเข้าสู่บรรยากาศของโลกวันหนึ่งประมาณ 10,000 ล้านดวง นะคะ แต่ที่เราไม่เห็นนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกชั้นบรรยากาศของโลกเนี่ยมันหนาแน่นมากใช่ไหมคะ มันก็จะ ทำลายไอ้พวกเนี้ยไปหมดแล้วนะคะ แสงของมันเนี่ยนะคะก็จะดับไปแล้วนะคะ ก็อาจจะตกมาเป็นแค่เศษละอองเศษฝุ่นก็ได้นะคะ อันนี้เรียกว่าดาวตกหรือผีพุ่งใต้นะคะ วันหนึ่งมันตกมาเยอะมากนะคะ แต่เราไม่รู้นะคะ เพราะว่ามันเป็นแค่เศษเล็กๆนะคะ เศษเล็กๆ หรือเป็นกระทั่งแบบฝุ่นเลยก็ได้นะคะ สุดท้ายค่ะลูก อันนี้คือ ดาวหางนะคะ ดาวหางเป็นวัตถุขนาดเล็กในระบบสุริยะนะคะ โดยมากมีขนาดเพียงไม่กี่กิโลเมตรในแนวขวางนะคะ ดาวหางเนี่ยประกอบด้วยสสารจำพวกน้ำแข็ง นะคะ พวกน้ำแข็งที่มันระเหยง่ายเป็นส่วนใหญ่ วงโคจรของดาวหางเนี่ยจะเบี้ยวมากนะคะ จุดใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุดมักเข้าไปถึงชั้นวงโคจรของดาวชั้นใน มันจะเข้ามาพวกมาหาพวกดาวชั้นในนะคะ ส่วนจุดจะไกลดวงอาทิตย์ที่สุดเนี่ยนะคะ ออกไปพ้นจากจุดดาวพลูโต เมื่อดาวหางนะคะ โคจรผ่านเข้ามาในระบบสุริยะชั้นในแล้วผลกระทบ จากดวงอาทิตย์นะคะ จะทำให้พื้นผิวน้ำแข็งของมันเนี่ยค่อยๆแตกระเหย แล้วก็แตกตัวเป็นประจุทำให้เกิดโคม่านะคะ ก็ทำให้เกิดแสงขึ้นมานะคะ ก็คือหางขนาดยาวของมันเนี่ยจะประกอบด้วยแก๊สและฝุ่นที่มองเห็นด้วยตาเปล่าทำให้มันมีสีสันแบบสวยงามนะคะ เป็นสีที่ ขอโทษค่ะลูก นะเป็นสีที่ออกสีฟ้าน้ำเงินนะคะเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งที่มันถูก แสงอาทิตย์ละลายนะคะแล้วก็แก๊สผสมเข้าไปด้วยนะคะมันก็เลยเป็นสีแบบสีฟ้าน้ำเงินนะคะเป็นสีสันสวยงามนะคะ มันสามารถใกล้เข้ามาในดาวเคราะห์ชั้นในได้แต่มันพอมันใกล้เข้ามาเสร็จปุ๊บนะคะ ผลของดวงอาทิตย์เนี่ยผลกระทบของดวงอาทิตย์เนี่ยก็ทำให้มันหายไปได้นะคะเพราะฉะนั้นดาวหางเนี่ยนะคะ มันจะไม่ตกลง สู่พื้นสู่อะไรนะคะมันก็จะค่อยๆหายไปเองนะคะเพราะว่ามันได้รับแสงจากดวงอาทิตย์นะคะน้ำแข็งก็จะละลายเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะคะอันนี้คือดาวหางนั่นเองนะคะอันนี้จบแล้วนะคะในระบบของสุริยะจักรวาลนะคะก็จะมีพวกวัตถุต่างๆเหล่านี้เยอะเลยนะคะดาวหางนะคะผีพุ่งใต้ดาวตกนะคะ สะเก็ดดาวนะคะอุกกาบาตนะคะสะเก็ดดาวกับอุกกาบาตอันเดียวกันนะคะแต่ถ้ามันใหญ่มันจะเรียกอุกกาบาตถ้ามันเล็กมันจะเรียกว่าสะเก็ดดาวนะคะแล้วก็จะมี สะเก็ดดาวเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วก็แถบ ดาวเคราะห์น้อยต่างๆนะคะอันนี้ก็คือวัตถุที่อยู่ในระบบสุริยะอันนี้คุณครู เอามาให้ดูก่อนเดี๋ยวตอนเปิดเทอมนะคะเราก็จะได้เรียนเพิ่มเติมอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเควันนี้นักเรียนเข้ามา54คนเดี๋ยววันนี้คุณครูมีแบบฝึกหัดให้ด้วย นะคะเดี๋ยวสักครู่เอาออกก่อนเอาออกก่อน วันนี้มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนดูด้วย เดี๋ยวคุณครูแชร์ก่อนนะ
ต้องเขียนไหมคะ
แบบฝึกหัด ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวคุณครูอ่านแล้วนักเรียนตอบว่ามันคือดาวอะไร อ่ะ โอเค เดี๋ยวคุณครูอ่านนะคะแล้วนักเรียนก็ตอบว่ามันคือดาวอะไร ดาวดวงที่หนึ่ง ดาวเคราะห์ที่มีน้ำปกคลุมเป็นจำนวนมาก จึงมองเห็นเป็นดาวเคราะห์สีน้ำเงินสวยงามหมุนรอบ
โลกครับ
โลกครับโลกครับ
ตัวเองรอบ
โลกครับ
โลก
โลกค่ะโลกค่ะ
โลกค่ะ
โลกครับ
โลกครับ
โลกค่ะ
ทำไมถึงรู้ว่าเป็นโลก
เพราะว่าโลกเป็น
โลก
มันมีน้ำมีน้ำเยอะครับ
ดาวที่มีน้ำดวงเดียวครับ
มีน้ำ
โอเคใช่ไหมคะโลกใช่ไหม
เป็น
เป็นดาวที่มีน้ำดวงเดียวดวงเดียวค่ะ
คะเพราะว่า นะคะเป็นโลกที่มีน้ำดวงเดียวนะคะแล้วก็อันนี้ค่ะเขาบอกว่าหมุนรอบตัวเองหนึ่งรอบเท่ากับ1 วันใช่ไหมคะต้องเป็นโลกแน่นอนนะคะ ต่อไปค่ะดวงที่สองลูก
ดวงอาทิตย์ครับ
ดาวดวงนี้เป็นดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะ
ดวงอาทิตย์
ดวงอาทิตย์ครับ
ดวงอาทิ
ดวงอาทิตย์
ตย์
ครับ
ค่ะ
ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะดาวฤกษ์เพียงดวงเดียวในระบบสุริยะนะคะก็คือดวงอาทิตย์นั่นเองนะคะเขาบอกว่า
มันมีดวงเดียวเนี่ยครับเป็นดาวฤกษ์
มีขนาดใหญ่มากมีสีเหลืองอุณหภูมิอยู่ที่15 ล้านองศาเซลเซียสนะคะดวงอาทิตย์โอ้เก่งมากเลย
เขาให้โยงเส้นใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ต้องทำนะคะ เราตอบคำถามก่อนก็พอนะคะ เรายังเรียนไม่จบเรื่องนี้เดี๋ยวคุณครูจะมีแบบฝึกหัดให้ทำตอนอยู่ที่โรงเรียนด้วย นะคะต่อไปค่ะ ดาวดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อน
ดาวศุกร์ครับ
ดาวพุธครับดาวพุธ
ดาวศุกร์ค่ะดาวศุกร์
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ครับ
เสร็จแล้ว เดี๋ยวคุณครูอ่านเสร็จให้นักเรียนตอบ
ดาวพุธเฮ้ยดาว
ดาวศุกร์
ให้นักเรียนตอบ ดาวดวงนี้นะคะ เป็นดาวเคราะห์ที่ร้อนจัดในเวลากลางวัน แต่ตอนกลางคืนเย็นมากจนได้ฉายาว่า
ดาวพุธค่ะ
ดาวพุธดาวพุธครับ
ดาวพุธค่ะ
นะคะต่อไปแช่แข็งหมุนรอบตัวเองนะคะ59 วันนะคะ แต่โคจรรอบดวงอาทิตย์หนึ่งรอบนะคะ ใช้เวลาไป18 วัน อันนี้ก็คือดาวพุธนั่นเอง แค่เห็นคำว่าเตาไฟแช่แข็งก็ตอบได้แล้วใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เป็นดาวพุธนะคะต่อไปค่ะ ดาวดวงนี้ค่ะ ดาวดวงนี้เป็นดาวที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด
อังคารครับ
ดาวศุกร์
อังคาร
ดาว
ฝาแฝดของโลก
อังคารฝาแฝดของโลก
ศุกร์หรือ
ฝาแฝดของโลกคือ
อังคาร
ศุกร์
ดาวศุกร์นะคะฝาแฝดของโลกคือดาวศุกร์นะคะเพราะว่ามีขนาด
ดาวอังคารโคจรนานกว่านี้
นะคะ แล้วก็หมุนรอบตัวเองช้าที่สุดนะคะ ดาวศุกร์ยังเป็นดาวที่มีอุณหภูมิสูงที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ทั้ง8ดวงใช่ไหมคะ เพราะว่ามัน มีแก๊สที่มันสามารถ กักเก็บอุณหภูมิความร้อนได้สูงที่สุด เพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นดาวที่ร้อนที่สุดนะคะ ถ้าลงจากดวงอาทิตย์เนี่ยดาวศุกร์เนี่ยร้อนที่สุดนะคะ แล้วก็เป็นฝาแฝดของโลกด้วยนะคะต่อไปลูกต่อไป ดาวเคราะห์ดวงนี้เชื่อกันว่ามีสิ่งมีชีวิต เพราะมีน้ำไหลในบางบริเวณ และยังพบน้ำแข็งอยู่บนขั้วทั้งสองของดาวหมุนรอบตัวเองใกล้เคียงกับโลก 25 ชั่วโมง อันนี้อะไรลูกมีบริวาร
ดาวอังคารครับ
ดาวอังคาร
ดาวอังคารค่ะ
อังคารครับดาวอังคาร
ค่ะดาวอังคารนะคะ มีบริวารสองดวงใครจำชื่อได้บ้างชื่ออะไร ดาวบริวารของดาว
กับดีมอสครับ
ดีมอสครับ
นะคะไฟมอสกับดีมอสนะคะ อันนี้ก็คือดาวอังคารนั่นเองนะคะ นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แต่ก็ยังไม่พบนะคะ เพราะว่าพบแค่ทางน้ำไหลแค่นั้นเองนะคะ ยังไม่พบสิ่งมีชีวิตนะคะ
มันเป็นผู้ชายเฉย
ต่อไปค่ะ ดวงต่อไป ดวงต่อไป ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่ค้นพบด้วยกล้องโทรทัศน์ มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ3รองจากดาวพฤหัสและดาวเสาร์มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำ
ดาวเนปจูน
หมุนรอบตัวเองประมาณ11ชั่วโมงนะคะ
เนปจูน
เนื่องจาก
จูนครับ
ยูเรนัสครับ
ยูเรนัสเนปจูน
นักเรียนคิดว่าดาวอะไร
เนปจูนค่ะเนปจูนค่ะ
เนปจูนครับ
ยูเรนัสครับ
เนปจูน
เนปจูนค่ะ
อันไหนไกล
เนปจูนครับเนปจูน
ยูเรนัสครับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งคุณครูถาม ดาวดวงไหนที่ไกลที่สุด
ดาวพลูโต
ครับ
เนปจูน
เนปจูนค่ะ เนปจูนค่ะ
เนปจูนไกลที่สุด แต่อันนี้เขาบอกว่ายังไม่ไกลถึงขนาดนั้น อันนี้ก็คือ
ยูเรนัส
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 ยูเรนัสนะคะ อันนี้คือดาวยูเรนัสนะคะ ต่อไปค่ะ ดาวเคราะห์ดวงนี้มีวงแหวนล้อมรอบ ตอบได้เลย
ดาวเสาร์
ดาวพุธดาวเสาร์ค่ะ
ดาวเสาร์
ดาวเสาร์มีวงแหวนล้อมรอบ
ดาวพุธมีวงแหวนโคตรเท่เลย
ค่ะแล้วก็เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำหมุนรอบตัวเองนะคะ รอบละ10 ชั่วโมงนะคะ แล้วก็อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ถึง10 เท่านะคะต่อไปค่ะ ดาวดวงนี้ค่ะ
มีคนบอกว่าดาวเสาร์ลอยน้ำได้
ต่อไปค่ะ ดาวเคราะห์ดวงนี้เป็นดาวเคราะห์ดวงแรกที่พบจากการคำนวณของนักดาราศาสตร์ก่อนที่จะตรวจพบท้องฟ้าบนกล้องโทรทัศน์นะคะ เป็นดาวที่มีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำหมุนรอบตัวเอง 16 ชั่วโมง แล้วก็ห่างจากดวงอาทิตย์เนี่ย30 เท่า ใช้เวลาโคจรรอบดวงอาทิตย์164 ปี อันนี้คือไกลที่สุดคืออะไรลูก ไม่ใช่ไม่ใช่ ดาวที่ไกลที่สุด คืออะไร
เนปจูน
ดาวเนปจูน
เนปจูน
ดาวเนปจูนนะคะโคจรรอบดวงอาทิตย์ถึง 164 ปีนะคะ ดาวเนปจูนโคจรรอบดวงอาทิตย์ถึง 164 ปี เพราะว่ามันไกลที่สุดใช่ไหมคะ ก็ใช้การโคจรเยอะที่สุดนะคะ ต่อไปค่ะดวงสุดท้ายค่ะ อันนี้ดวงสุดท้ายแล้ว เป็นดาวเคราะห์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในระบบสุริยะ
ดาวพลูโตดาวพฤหัสครับพฤหัสค่ะ
ดาวพฤหัสนะคะเป็นดาวพฤหัส มีจุดแดงนะคะ สามารถมองเห็นได้นะคะ แล้วก็มีพายุหมุนขนาดยักษ์นะคะ มีขนาดใหญ่กว่าโลกถึง3 เท่านะคะ หมุนรอบตัวเองเร็วมากนะคะ ประมาณ9 ถึง 10 ชั่วโมงนะคะ แต่เนื่องจากห่างจากดวงอาทิตย์
ในสไลด์เขาเขียนว่ามันไม่ใช่เหรอครับ
12 ปีนะคะ ครับผม
สไลด์เขาเขียนว่ามัน
พายุหมัน
มันเขาเขียนผิดนะคะ เป็นพายุหมุนนะคะ อันนี้ก็คือใบงานนะคะ หนึ่งในใบงานที่ครูเอามาให้ดูมันจะเป็นการโยงเส้นนะคะ แต่อันนี้เราก็ยังไม่ได้ทำเนาะเดี๋ยวอยู่ที่โรงเรียนเราจะได้ทำกันนะคะ อันนี้ก็ฝากนักเรียนนะคะ ก็ทบทวนบทเรียนเรื่องของระบบสุริยะด้วยนะคะ แล้วก็อาทิตย์หน้าครูหนูจะมาติวข้อสอบนะคะ
จบแล้วเหรอครับ
จบแล้วนะคะ แล้วก็คุยกันก่อน
จบเร็วจังเลย
โอ้โหเหลืออีกตั้ง20 นาที
คุณหนู
โอ้จบเร็วมากเลย
เหลืออีกตั้ง20 นาทีรีบไปไหน
เดี๋ยวฟัง
โอ้ก็ดีแล้ว
ครับคุณครูหนูครับ
ฟังก่อนฟัง
คุณครูหนูครับ
ครับ
คุณครูหนูครับผมลืมเปิดไมค์ต่อว่ะผมลืมเปิดไมค์
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาฟังคุณครูนะคะ วันนี้ที่เร็วก็เพราะว่าเราเรียนไปแล้วใช่ไหมคะ เราเรียนที่โรงเรียนไปแล้วเยอะมากนะคะ ในเรื่องของระบบสุริยะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ก็มาทบทวนแล้วก็เป็นเรื่องของพวกวัตถุต่างๆ ในระบบสุริยะด้วยนะคะ แต่ประเด็นหลักก็คือนะคะ ที่เราจะสอบกันนะคะ รู้หรือยังว่าสอบวันไหน สอบวันไหนรู้ยังลูก
ไม่รู้
อ้าวไม่รู้เหรอสอบวันไหน
ไม่รู้ผมลืมไปแล้วหรือไม่รู้ก็ได้
สอบวันที่19นะคะ นักเรียนนะคะ เราจะสอบกันวันที่19นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาทิตย์หน้าเดี๋ยวคุณหนูจะติวข้อสอบให้นะคะ ข้อสอบเนี่ยนะคะ เป็นข้อสอบกลางภาค ซึ่งจะไม่มีเรื่องของระบบสุริยะนะคะ จะเป็นข้อสอบที่เราเรียนไปแล้วครึ่งเทอมแรกนะคะ ก็คือเรื่องของสสารนะคะ เรื่องของสสารกับเรื่องของอะไรนะ พวกวัสดุต่างๆนะลูกนะคะ คุณสมบัติของวัสดุกับเรื่องของสสารที่เราจะออก เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะติวให้อาทิตย์หน้านะคะ อาทิตย์นี้นักเรียนก็ศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ดูเรื่องของดูใน YouTube ก็ได้ดูในเน็ตก็ได้ถ้าใครที่ยังไม่มีหนังสือมานะคะ
ออกได้เลยไหมครับ
ถ้าใครที่มีหนังสือใจเย็นลูกฟังคุณครูก่อนนะคะ
ออกไปแล้วนะ5 คน
ไม่เป็นไรค่ะเขาออกไป ส่วนคนที่มีหนังสือนักเรียนก็เปิดดูนะคะ เปิดดูย้อนหลังนะคะอาทิตย์หน้าเราจะมาติวกันนะคะ คนที่มีหนังสือก็เอาหนังสือมาเปิดด้วยก็ได้ ใครที่ไม่มีก็ฟังคุณครูเฉยๆนะคะ วันนี้สอนเร็วนะคะ เนื่องจากเราเรียนไปแล้วนะคะ เป็นการทบทวนบทเรียนเฉยๆนะคะ ก็ฝากนักเรียนแค่นี้แหละ ใครจะออกก็ออกได้เลยตอนนี้นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดี
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณหนูครับ
ครับ
ทำไมบนอวกาศถึงมีหินอยู่เหรอครับ
มันมีหินลูกมันมีหินมันเกิดจากพวกการ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่สามารถรวมตัวเป็นดาวเคราะห์ได้ มันก็เลยเป็นเศษหินเศษอะไร ที่อยู่ในแถบดาวเคราะห์น้อยเนี่ยค่ะ มันจะมีเศษหินเศษอะไรด้วย
ครับ
โอเคยังไม่ออกเหรอโอเค ใครที่ออกแล้วนะคะ ออกได้เลยนะคะ
คุณครูคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทองขวัญบ๊ายบาย
สวัสดีครับ ไปดีกว่าเว้ย
ไปดีกว่า